แค่กินกุ้งทำไมต้องใช้ตะเกียบ อืม วันนี้เราก็มากินข้าวที่หอเพื่อนคนจีนนะคะ ซึ่งการใช้ตะเกียบก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนจีนอยู่แล้วค่ะ เนื่องในวันไหว้พระจันทร์นะคะ เพื่อนก็เลยอาสาทำกับข้าวให้กินค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็กำลังนำกุ้งไปชุบแป้งทอดนั่นเองค่ะ นี่เสร็จแล้วทุกคน น่ากินมาก และนี่ก็คือเมนูจาเซียของเรานะคะ ต่อกันด้วยเมนูหมาโผตั้วฝูซึ่งเป็นอาหารจีนยอดนิยม จากมณฑลเสฉวนค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะทุกคนหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง น่ากินใช่ไหมล่ะ
นะคะเราก็จะมาทำอาหารให้เพื่อนๆกินนะคะ เนื่องในวันอ่าวันไหว้พระจันทร์นะคะ อันนี้นะคะเรียกว่า ต้มกระดูกหมูนะคะ
และอีกเมนูหนึ่งชื่อเมนูว่า ตุ้นผายกู่นะคะ ซึ่งเมนูนี้อร่อยมาก เพราะว่าเครื่องเทศนะคะมีความคล้ายคลึงกับเครื่องพะโล้ค่ะ อันนี้คือเมนูอะไรเอ่ย
辣椒炒肉、
辣椒炒肉นะคะ แล้วก็มี
อันนี้ด้วยเหรอ
五花肉、泡菜五花肉、泡菜。
อู 泡菜泡菜花肉นะคะ
อันนู้นน่ะ
炒鸡蛋นะคะ
ชาวจีต้า และทั้งหมดนี้ก็คือเมนูอาหารของเราในค่ำคืนนี้ ฝากนักรีวิวมือใหม่คนนี้ด้วยคนนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย